โดย
อืม ดีแล้วเก็บไว้
เรือนน้องเมย์ก็เปิดกลางคืนบางเทื่อก็แบบหนาวแรง น้องเมย์ก็ลุกมามอด
อืม อ่ะปกตินอนกับน้องเดะซะนอนคนละห้อง
โดย นอนคนละห้อง
แล้วก็ใช้พัดลมคนละเครื่อง
โดย
อื
ให้น้องเครื่องหนึ่ง
ม เจ้าบ่ได้เดอได้ใดบ่บัดนี้น่ะ
บ่ เพราะว่าขึ้นเรือนนี้เพิ่นก็สูดเดะ สูดให้
อืม เต็ม
เราก็เลยแบบนอน
อืม สิบแปดเข้าสิเข้า
โดย
อายุสิบแปดสิบเข้า สิบเก้าเลยเด้ออ้ายเด้อว่ะ <laughs> ฟังอยู่บ่เพลงนี้นะ
บ่ บ่ได้ฟัง
เพลงรุ่นเก่าได้น้องเมย์ <laughs> กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้ทางสาวนวลก็เดินทางมาหาทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาเยี่ยมมายามหรือว่ามาให้เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งกันว่าทางน้องเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ช่วงนี้ก็หลังจากที่ว่าแล้วเฮือนแล้วซานแล้วเนาะพี่น้องทางน้องเพิ่นก็สิหาอ่าแนวเสริมรายได้เข้าครอบครัวก็คือว่าทางน้องเพิ่นก็สิปลูกผักหรือว่าปลูกผักปลูกหญ้าล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าไว้ขายตลาดตะลีเนาะเพื่อว่าไว้อ่าใช้แก้ไขในครอบครัวอ่าสิกินสิใช้ก็เฮามีพร้อมแล้วก็คงจะดีพ่อพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็สิเฮ็ดตามอ่าความสามารถของเพิ่นเองหั้นล่ะเนาะโดยอาจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะไปถามความรู้สึกน้องเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องโดยอ่าพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางสนองก็มาหาทางน้องเมย์เพิ่นคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดี
โดยสบายดีล่ะได้แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อืมอันใส่อันนั้นไปเลือกใส่ใส่มะพร้าวเห็นบ่มะพร้าวหึหรือว่าใส่ถั่วเดือง
พร้าว
พร้าวบ่มันก็แซ่บเนาะมันมีใจเนาะ
โดย
อืมกินข้าวเที่ยงแล้ว
กินข้าวแล้ว
อืมเฮ็ดหยังมื้อนี้
หึ
มื้อนี้เฮ็ดหยัง
มื้อนี้นะ ซื้อผักมาว่าสิปลูกตอนแลง
อืมเดี๋ยวยังบ่ได้ปลูก
โดย เพราะว่ามันแดด
แดดอ่อนก่อน
โดย
เฮ็ดความแดดมันก็บ่ไหวแบบนี้นะมันร้อนมันอ้าว เป็นจั่งใด ไปไสเด้น้อง
น้องบ่ น้องคิดฮอดพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม เพิ่นละเมือแล้ว
โดย เพิ่นให้น้องเมย์ไปส่ง
อืม เดี๋ยวน้องเมย์น่ะอยู่คนเดียวมื้อนี้
โดย
อยู่นำโทรศัพท์หั้นเด้เป็นเพื่อน อยู่กับอันผู้บ่าวพัดลม
อยู่กับแฟน
<laughs> เออ อยู่กับแพนเนาะ เจ้าเว้ามันน่ะเนาะ
โดย บ่าวเซียงซื้อมาให้
แพน อืม แผ่นพัดลม เป็นคู่ ถ้าบ่มีก็คือว่าแลร้อนเนาะล่ะ อืม ให้เพิ่นพัดเพิ่นวีให้
ถ้าบ่มีก็เหงาแหล้ว บ่มีแฟน
อืม <laughs> ร้อนมันอ้าว
แฟน แฟนมีสาม มีสามแฟน
โอ้ คือมีหลายแท้บัด บ่เลือกเอาบ่จักอัน
เลือก
เลือกตัวใด
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ที่สุด
โดย
โอ้ คือเอาผู้ใหญ่ที่สุดนี่ คือบ่เอาผู้น้อยเป็น
ของ ตัวของบ่าวเซียงน่ะแบบมันใหญ่เดะ
อืม
แบบมันเย็น
เราพัดกลางคืนก็บ่ได้อ้าวบ่ เรานอนคืนน่ะ
อื้อ ตัวสองอันนั้นน้องเมย์สิเอาไว้ อันบางเทื่อแบบแขกคนมาเดะ
อืม
เราก็เลยเปิดให้เพิ่น
อืม แขกคนมาเราพอได้เปิดได้ใช้ให้เพิ่น
โดย
อืม ดีแล้วเก็บไว้
แล้วน้องเมย์ก็เปิดกลางคืนบางเทื่อก็แบบหนาวแรง น้องเมย์ก็ลุกมามอด
อืม อ่ะ ปกตินอนกับน้องเดะสะ นอนคนละห้อง
โดย นอนคนละห้อง
แล้วก็ใช้พัดลมคนละเครื่อง
โดย ให้น้องเครื่องหนึ่ง
อืม เจ้าบ่ได้เดอได้ใดบ่บัดนี้น่ะ
บ่ เพราะว่าขึ้นเรือนนี้เพิ่นก็สูดเดะ สูดให้
อืม
เราก็เลยแบบนอนก็หลับฝันดี
แม่นบ่แม่ตู้เว้าว่าบางทีเป็นวันมื้อวันศีลจั่งซี้บ่
หือ
มื้อวันศีลวันพระแล้วเจ้าอยากเดอบ่ เจ้าอยากแบบร้องเดอแบบฝันแล้วก็เว้าไปนำจั่งซี้บ่
บางเทื่อก็ มันก็ถูกบ่แบบ ถ้าเรือนที่สูดเราก็บ่เป็นหยังดอก
อืม
โดย
เรือนพ่อตู้เพิ่นคือบ่ได้สูดบ่ล่ะ เพิ่นนอนเลยบ่
โดย
อืม อาจสิมีสิ่งแนวที่ว่าเพิ่นอยากรบกวนเราหั้นแหละเนาะ
เพิ่นก็ โดย แบบเพิ่นบ่ได้อ้อมแบบเราเดะ แบบ อั่น แห่ขึ้นหั้นเดะ
อืม อือ ๆ ๆ
อันนี้เราแห่ขึ้นแล้วแบบอันนั้นแบบให้นอนหลับฝันดี ให้ อั่น มีโชคมีลาภเดะ รับโชครับลาภแบบฝนตกเทลงหั้นเดะ
อืม
แบบมื้อขึ้นเรือนเรานะแบบแม่น
เพิ่นเว้าบ่
แบบดี
อืม คักอยู่เบิ่งนำคลิปแม่บุญเจ้าก็ได้
เขาว่า โดย
คักอยู่
สาวนวลแบบเขาว่า ลูกสาวกกหรือลูกสาวหล้าแหละ แบบ แบบเอาผัวแบบฝนตกอะ <laughs>
อืม อาจารย์เพิ่นเว้าบ่
แม่น สาวกกหรือสาวหล้าแหละ
อืม
เอาผัวแต่งดองแล้วฝนตก แบบมันแรงหั้น เขาว่าดี
อื
กิน
ม
อยู่ซุ่มกินเย็น ขึ้นเรือนใหม่ก็ตาม
นอนหลับฝันดี
โดย
บ่มีสิ่งรบกวนเรา
โดย
อืม
เราก่อนสินอนก็ไหว้พระ
ไหว้พระรับศีล
<laughs> โดย
ไหว้ว่าแนวใด
ไหว้ นับสะ กำสาม ก้มกราบสามบาท นะโม ตั้งนะโมสามเทื่อ
อืม
แล้วก็ ก่อนสินอนเราก็เว้าว่าให้เพิ่นปกปักรักษาลูกหลาน นอนหลับฝันดี
อืม อยู่ดีมีแรง
โดย
อย่าเจ็บอย่าไข้
บัดวันศีลมาเราก็เข้าวัดฟังธรรม
ดีแล้วล่ะ ดีแล้ว
โดย
ถ้าว่าเราเลือกได้ทางที่นี้นะคือว่าดี เอ่อ เส้นทางเราก็ดี เพราะว่าเราคิดสิ่งใดก็คือสิได้สม อ่า สำเร็จ
โดย
แต่เอื้อยก็นับถือได้ เพราะว่าเรานี่ เรานับถือทางนี้เนาะ
โดย
แต่เอื้อยก็บ่ได้ประมาท ถ้าว่าขอสิ่งที่ว่าเราขอได้
เราอยู่คุมื้อนี้เราก็อยู่นำแบบ แบบ อั่น อิหยังเกาะ ศาสนาพุทธเดะ
แม่นแม่น
เพิ่นคุ้มครอง
อืม
ถ้าเราบ่อยู่เราตาย <laughs>
<laughs> เปิดไฟได้จะเปิดเบิดทุกดอกบ่ล่ะ
โดย เปิดเบิดทุกดอก
อืมร้านนี้ก็มีร้านพู้นก็บ่มี
ดอก โดย โดย ดอกทางกลางตัวที่ว่า
ร้านหลัง
อั่น ตัวที่ว่าต่อหน้า อั่น ร้านพระหั้น เราก็เลยเปิดตัวนั้น เพราะว่าให้เพิ่นแจ้งแสงสว่าง
อืม
ถ้าอยู่ห้องเราเราบ่เปิดเรามอด
อืม
มอดไว
แต่ข้างนี้บ่ได้มอดบ่
<laughs> บ่ บ่ได้มอด
อืม ก็บ่เสียแพงดอก แต่ละเดือนก็สิประมาณ ถ้าเราใช้แต่แบบพัดลมบ่ หลอดไฟนี่ก็สิประมาณสี่สิบห้าสิบบ่ จักฮอดอยู่บ่ ลองเบิ่งเด้อ
โป้มน้ำเดะซะ
หือ
บัดเราเปิ โป้มน้ำนี่
อ่า อยู่เรือนเอื้อยนี่ใช้ก็พัดลม แล้วก็ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างแหล้วเนาะที่เราใช้เกี่ยวกับไฟ อาจสิเป็นโทรศัพท์มือถือ อ่า ไฟโคมก็สากเบิดเดะ สากด้วยไฟเบิดมันก็ตีบ่ได้ล่ะเอ้ย
โดย แบบโทร แบบเราสากโทรศัพท์หั้นกุ้มเดะ
บ่
โดย
อืม
มื้อนี้น่ะยังบ่ทันได้สากเต็ม
เป็น เป็นจั่งใดคือว่ามันจั่งกุ้ม
มื้อวานนี้เราสาก
ไฟเข้าไวหรือว่าแนวใด
ไฟเข้าไวแล้วก็นานหมด
โอ
แบบเราสากเต็มร้อย
้
เต็มร้อยแล้วเราก็บ่สู้หลิ้นเดะ
เออๆ
เบิ่งเบิ่งหยังเราก็มอดนอน
อืม
มันก็กุ้มมาฮอดมื้อนี้
อือๆ ถือว่าดีโทรศัพท์ถ้าเราเล่นดู๋มันก็เสีย แล้วก็เครื่องมันก็เสีย แบต ก่อนแบตมันก็สิบ่อยู่ยืม
โดย
อืม ดีแล้ว อั่น เบิ่งเป็นยาม เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราก็วางไว้ เบิ่งข่าวเบิ่งหยัง เบิ่งอยู่บ่
ไว้โทร
อืม
ไว้โทรอิหยังแล้วก็เราก็เบิ่ง เบิ่งคลิปตัวเอง
เบิ่งคลิปตัวเอง เป็นจั่งใดเบิ่งคลิปตัวเอง
เอ้อ เบิ่งคลิปแหล้วเนาะ กดไลก์ให้ ให้แม่ แล้วก็ให้สาวนวล
เออ ดีดีดีซั้นน่ะ คิดว่าบ่ได้เบิ่งนะ
เบิ่ง
คิดว่า โอ้ย นั่งเล่นนำเอื้อยอยู่ก็เคยว่า เอ้อ เบิ่งไปทางอื่น เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ข่าว อั่น ที่ว่า โอ้ย ได้เบิ่งแล้วก็ หดหู่ใจ
ข่าวใด
เจ้าบ่ได้เห็นบ่
บ่
อ้าว ก็ขออนุญาตเว้าเนาะพี่น้องก็ข่าวนั่นเด้ล่ะข่าวอันที่ว่าอยู่ต่างประเทศนั่นเด้ ลูกนั่นสิบหกเดือน ก็ถือว่าปีหนึ่งกับสองเดือน แม่น่ะมีอันลูกคนโตคนหนึ่ง แบบไปมาได้ ก็สิใหญ่เติบได้แต่ว่าเอื้อยก็บ่เห็นดอกที่ว่ามันออกข่าว แล้วบัดนี้น่ะแม่นั่นไปขังลูกอ่า อายุเปอ่าหนึ่งปีกับสองเดือนน่ะไว้อยู่เรือน แล้วไปเอาซะอันลูกคนใหญ่น่ะลูกกกน่ะพาไปเที่ยว บัดผู้น้อยบัดขังไว้เรือน สิบ สิบมื้อ
อืม
จึงได้มาหาลูก จมอยู่นำขี้นำเยี่ยว ถึงมามาก็เสียชีวิตเพราะว่าเด็กน้อยมันขาดสารอาหารเด้
ต่างประเทศ
แม่นเจ้าเห็นอยู่บ่
บ่
อืมเอื้อยเห็นแล้วก็เป็นตาสงสารเพราะว่ามันมีคลิปอันกล้องวงจรเด้อยู่ในเรือนเด้
โดย
ขึ้นไปในอู่เนาะอู่ที่ว่าแม่ขังไว้ให้อยู่ให้นอนเด้
โดย
ขึ้นไปเหยียบปากอู่ร้องไห้กวากกวากอยู่จนพลอยจนเว้าง่ายๆก็บ่มีไผได้ยินเลยนะ อืมอาจสิหมู่บ้านร้างบ่หรือว่าแนวใดเนาะเราก็บ่รู้ เป็นตาดูโตนล่ะเอ้ย โอ้โต ก็เว้าง่ายๆก็แม่ก็จักคิดจั่งใดจั่งปะลูกน้อยๆอันน่ะปีกับสองเดือนไว้ คือบ่เอาผู้ใหญ่น่ะไว้เรือนยังสิดีกว่า รู้จักกินรู้จักหยังสิประมาณนี้นะ
โดย
ประมาณสิบสี่สิบห้าจั่งซั้นเนาะ สิบเอ็ดสิบสองก็พออยู่ได้อยู่ แต่หากก็ยังปะบ่ได้เดะน้องเมย์ อืมย้านไปทั่วทีปย้านไปนำหมู่นำคู่ย้านขึ้นต้นไม้ต้นตอกย้านไปลิ้นน้ำลิ้นใน
ขนาดขนาดเราเบิ่งเขา เขามีลูก เขา เขายังแบบยากเนาะ
ยาก
มีลูกมีผัวยากขนาด
อืมอย่าเอาเด้อซะ
โดย
บ่ต้องเอา สิอั่นติดตามน้องเมย์ตลอด นะ
<laughs>
เก็บไว้ได้ได้นี่
หือ <laughs>
<laughs> เออก็น้องเมย์เว้าก็บ่แน่บ่นอนเว้าคือว่าชีวิตเราถ้าเป็นแบบนั้นก็คือสิบ่อยากใช้ชีวิตกับร่วมไผ อ่าถ้าว่าเป็นแบบนั้นแม่นบ่
โดย
แต่ว่าอนาคตก็บ่แน่บ่นอนอีหล่าเอ้ย เว้าบ่ได้เด้อใหญ่มารู้อยากมีลูกมีผัวแล้วบัดเห็นว่าโอ้คือถูกชะตาแท้อ้ายอันนี้ บัดมานั่งใกล้ๆบัดการเว้าการลมนี่นี่นั่นนั่นโอ้ยแฮ่งถูกใจบาดนี้อ่ามันเป็นแบบนั้นไดน้องเมย์
<laughs>
<laughs>
เอา เราก็เลี้ยงเขาบ่กุ้ม <laughs>
หือเจ้าสิเลี้ยงเขา
เอ้า เราเลี้ยงเขาบ่กุ้มแหม
โอ้น้องเมย์สิเอาผัวมาเลี้ยงอันนี้ แท้ไหลว่าให้ผัวเลี้ยงเจ้า
<laughs> ย้านแต่เขาบ่เลี้ยงเรา
อ้าวสร้างเว้าอีหล่ะ เลี้ยงบ่เลี้ยงอันนี้ก็บ่รู้เว้าบ่เป็น ขึ้นอยู่กับดวงหรือว่าชะตาหรือขึ้นกับเนื้อคู่ของไผของมัน
เขาสิมักเราอยู่บ่
แหน่
<laughs>
<laughs> ย้านบ่มีคนมัก มักอยู่เว้ายังบ่ถึงงานโต ยังบ่ถึงเวล่ำเวลา ตัวนั้นน่ะยังบ่พาว่า เอาอนาคตเราอันนั้นก่อน
โดย
อืม เดี๋ยวมันมาเองมันดอกฮอดเวลาน่ะ เจ้านั่งอยู่เรือนก็มาเอง
มีคู่เคียงปลูกผักช่วย
เอ้ย
<laughs> สาวน้อย
อนาคตบ่
โดย
โอ้ย เดี๋ยวมันก็มา รออีกจักสิบปี
แล้วเราเป็นเนาะ เอ้ย เอาน้ำมาให้กินแหน่ว่ะ
รออีกจักสิบปีเด้อ ฮะ
<laughs>
รอจักสิบปี
รออยู่ประมาณ
ตอนนี้หั้งกำลัง
หือ
สิบเจ็ดแม่นบ่ รออีกสิบปีเด้อ
เดือนห้า
หือ สิเอาเดือนห้านี่
บ่แม่น
มีหยังซะ ฮะ
บ่แม่น เอาอันนั้น
เอาหยังบาด
ยังบ่รู้เดะ
อืม เดือนห้านี่สิบแปดบ่
แม่นบ่ เพราะว่าเราเกิด เราเกิดเดือนห้า
เดือนห้า ถ้าสมมุติว่าเจ้าจื่อ ค.ศ. หรือว่าปีเกิดนี่ก็เจ้าก็รู้
เดือน วันที่เจ็ดเดือนห้า สองพันเจ็ด
อืม อืม ไล่เบิ่งแหละบัดนี้ นี่ปี อ่า ปีสองพันยี่สิบสี่
โดย
อ่า ไล่เบิ่ง
ก็สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีเต็ม อืม สิบแปดเข้า สิเข้า
โดย
อายุสิบแปดสิบเข้า สิบเก้าเลยเด้ออ้ายเด้อว่ะ <laughs> ฟังอยู่บ่เพลงนี้น่ะ
บ่ บ่ได้ฟัง
เพลงรุ่นเก่าเดะน้องเมย์ <laughs> อ่า ผู้นักแสดงเพิ่นก็แบบเก่าเก่าแบบเชยเชยแหน่นะ แบบบ่มาตรฐาน แบบ พัฒนาตัวเอง
<laughs>
<laughs> น้องเมย์บ่เข้าไปเบิ่งเพลงเก่าเก่าเนาะ
อายุสิบแปด
อายุสิบแปดสิบสิเข้า สิบเก้าแล้วเด้ออ้ายเด้อว่าซั้น เพลงอันนี้บ่รู้ว่าเพลงไผเป็นคนร้องบ่รู้ ลืม ลืมเนื้อหา ลืมชื่อเพลง ฟังแล้วก็เพลินอยู่ได <laughs>
<laughs>
อ้าว น้องเมย์ เจ้าคือมักอึมักอาบอันน่ะ ที่แม่ตู้ว่าให้เอื้อยแล้วเอื้อยบ่ได้เอาเมือหั้น คือบ่เฮ็ดหวานกินนี่ล่ะ
ว่าสิเฮ็ดอยู่
หือ คือเห็นมะพร้าวเจ้าเอามาได้บ่มื้อเช้านี้
เอามาอยู่
พร้าวแก่พร้าวอ่อน
ข้าวแก่
อืม
อ่อนแก่แล้ว
ขูดขูดขูดเนาะ แบบว่านึ่งแล้วเราก็ต้องมาซั่วยใส่ข้าวเหนียว ต้องมาข้าวใหม่ใหม่ บ่เอาเดะข้าวเก่ามันเหม็นบูด อืม เซอะน้ำแล้วก็นึ่ง หลังจากนึ่งแล้วเราก็มาซั่วยใส่กับหมากอึ ใส่น้ำตาล ใส่มะพร้าว เคยเฮ็ดบ่ อ้าว แล้วบ่ได้เป็นซะ <laughs>
เคยเฮ็ดแต่ อั่น เอาหมากอึ ปาดหมาก ปาดก้นมัน
อืม
ปาดก้นแบบปาดขวัญมันออกแล้วก็แบบส่ำนี้นะ ส่ำนี้ เอ้อ ส่ำนี้
ไปเฮ็ดแล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้
แล้ว แล้วก็ขอดขอดขอดอันในออก ขอดในออกแล้วเราก็ ตีไข่
อืม
ตีไข่ใส่ อั่น อั่น ผงวุ้นบ่ อิหยังแหละ
เจ้าเคยเฮ็ดบ่
เคยเฮ็ด แล้วเราก็ถอกใส่หมากอึ เราก็ไปนึ่ง
อืม ถือว่าหมากพร้าว อันน่ะ หมากอึอ่อน อืม
อึอ่อนอึแก่ก็ได้ เราก็มาผ่า ผ่าแซ่บ
อืม เอาไปนึ่งเบิดหน่วยเลย
โดย
โอ้ ถ้ามีสูตรแบบนั้นเจ้าเฮ็ดขายได้นะหั้น อันนี้คือสูตรอันเอื้อยเคยกินอยู่ไทยอันนี้นะ
โดย แบบเอาอึหน่วยหนึ่งนะ เรามาผ่าเป็นเพียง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  เราก็เอามาใส่หยัง โฟม โฟมแบบนอนลงแล้วเราก็เอาอันนั้นสก๊อต
อืม
อิหยังนะ สก๊อตขาวนี่เราก็ติด
เอาน้ำกะทิบักพร้าวฮวดบ่
แม่น
อืม เฮ็ดชิ้นละห้าพันห้าพันได้ชิ้นละสิบพัน ฮ้วย มีคนซื้ออยู่ไดน้องเมย์
มี ถ้าเราขายอยู่ในนอกนี่
แม่น อ่า ลองฝึกฝนเบิ่ง เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยอาชีพต่อไป เราสิเฮ็ดแนวใดให้มันอยู่รอด สิเฮ็ดแนวใดให้มันดี อ่า ต่อไปอนาคตของเรา เพื่อให้ชีวิตเราแบบดีขึ้นกว่าเก่า เรือนชานลานแป้นเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว มีแต่เราก็หาค้าหาขาย หาเงินใช้บาดนี้
โดย
เอ้อ ก็ดีไปเรื่อยเรื่อยแหล้วเจ้าก็ดาย ค่อยเป็นค่อยไปล่ะเอ้ย ไคแล้วล่ะ บ่อนอยู่อาศัยก็เรียบร้อยแล้ว มีหยังครบทุกอย่าง บ่มีหยังที่มันบ่ครบน้องเมย์ หือ
ยังบ่ครบ
ยังบ่ครบ มันยังบ่ครบบาดนี้
บ่มี บ่รู้
<chuckles> บ่มีเงิน <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป
<laughs>
บ่มีเงินเอื้อยก็บ่มีคือกัน มื้อวานนี้ก็ตีนรถรั่ว โอ้ย ฟาดอันห้าสิบพัน ใส่รถห้าสิบได
อืม
ดีแหละตีนรถเจ้าบ่เคยเพบ่ตั้งแต่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ละ
บ่ เพราะว่าดีอยู่
อืม ดีเนาะ
โดย
ของเอื้อยขี้มูกแตกอีกแล้วเดะ มื้อนี้ก็ขี่มานำแม่บุญ มันเสียงดังอ๊อดอ๊อดทางหลังอันนี้ล่ะ
โดย
แม่บุญชวนมาก็เลยว่ามานำกัน ก็สิได้ลมได้แอ่นกันไป เพราะว่าขี่รถคันไผคันมันบัดบ่ได้แอ่นได้ลมกันบัดนี้ <laughs> อันนี้ว่าเออขับไปนำก็เว้ากันไปนำแนวนี้แนวนั้นหั้นแหละ พอบ่ง่วงนอนมานำทาง มันก็แบบแบบโช้คมันอันนั้นนะคล้ายๆแบบบุดมันจั่งแนวใด ก็เลยว่า โอ้ย ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ว่าสิผ่อนเอาใหม่บัดบ่มีเงินจ่ายแต่ละเดือนบาดนี้ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะน้องเมย์ ยากที่สุดคือเงิน
โดย
หายากที่สุด
หาจนเหือแตกเหือแตนเพื่อสิได้
แม่น กว่าสิได้เก็บได้ออมอีก บ่แน่บ่นอน สร้างเพิ่นก็พักผ่อนเนาะ <sighs> รอบบ่ายพู้นแหล้วเพิ่นก็สิได้เฮ็ดเรือนแม่น้องมอย น้องมอยบ่ได้ออกมาอีกเด้ล่ะพู้นแหล้วเพิ่นเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ มีแต่แม่เพิ่นพู้นแหละมา
โดย
จักหน่อยน้องโทรมาอีกแม่แม่เอ้ยมารับกูแหน่ว่าอีกเด้นี่
อือฮึ
เมื่อรับบ่น้องเมย์
มารับอยู่ถ้าเลามา
เออถ้าโทรเอาก็มารับอีก
โดย
อืมเอาลงได้จั่งใดรถจักรหะ
เอาลงเอง
โอ้เฮ็ดให้ได้ค่อยลงบ่
แบบ
จึดจึด
เห็น เห็นโหมดก่อสร้างมื้อวาน
เออเอ้า
มื้อมื้อวานนี้เอาขึ้นเอง
โอ้เก่ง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 
เราเก่งส่ำใด <laughs>
เก่งส่ำใดเจ้าใจไม่ธรรมดา <laughs> เอื้อยบ่ได้หัวใจวายน้องเมย์เอ้ย
หือ
บ่ได้อีหลียอม เห็นสูงแบบนั้นย้านเดะ
<laughs> ก็คิดคิดอยู่
กับขัวหนึ่งขัวที่สูงที่สุดสิมันดีส่ำใดก็บ่กล้าไต่
เด้มื้อนั้นหั้น
แข้งขามันสั่นเองมันหือ
สะนวน เราเคยขึ้นเรือนมาสองสามชั้น สี่ชั้น เราย้านความสูง
เป็นจั่งใดสั่น
สั่นอยู่ อั่น ขึ้นคันไดมื้อนั้นหั้น
บ่คันใดแบบอันเป็นขั้นบ่
โดยมื้อนั้นก็เสิร์ฟอาหารเดะ <laughs>
<laughs>
มื้อนั้นเป็นสาวเสิร์ฟอาหาร
โอ้ตอนนั้นบ่อืม
โดย มื้อนั้นก็อันนั้นเนาะ มี มี อั่น เสิร์ฟให้ต่างประเทศเดะ
เอ
ฝรั่ง <laughs>
อฝรั่งมักเด้เจ้าคนลำ
อือ เพิ่นก็ยิ้มใส่ เราก็ เอ้ย ยิ้มใส่ <laughs> เราก็
แหม
แล้วก็เว้าแบบ แบบเลาบ่เข้าใจหั้นนะ
แล้วเว้าภาษาลาวอยู่บ่
บ่ เพิ่น เราก็แบบเสิร์ฟให้เพิ่น เพิ่นก็ให้เงินทิป
โอ้ให้เท่าใดล่ะสมมุติว่าเราไปเฮ็ดให้เพิ่น
<laughs> แบบเพิ่นให้เงินทิปก็ซาวพัน บัดเหลือเงินทอนเพิ่นก็เอาปะไว้อยู่โต๊ะให้
อืม
เราก็บ่กล้าเอา แบบเรา แบบเราถามหัวหน้าหั้นนะ อันนี้ไว้ไสไว้ไสเงินทิปหั้นเดะ แบบเขาเจ้าก็ไว้ปันกัน
โอ้เว้าแล้วทีมงานไปปั่นกันเอ้าว่าของไผของมันนี่ล่ะ
หมด หมดนี้นั้นน่ะ เราน่าสิได้กว่า <laughs> เพราะว่าเพิ่นแบบเราถูกกับชะตาเดะ
โอ้
<laughs>
พอแล้วเจ้าเฮ็ดขยันเฮ็ดเวียก
ถูกชะตากับพวกนี้
อืม แบบเอื้อยคือกันแหละ
มีพวกจีน พวกเวียดนาม
อืม
แล้วก็พวกต่างประเทศเขามาเที่ยว
เอื้อยคือกันถ้าไปทำงานอยู่ไสน่ะโอ้ยเฒ่าแก่ให้ตามก้นบ่ได้ว่าขี้โม้น้องเมย์เอ้ยเพราะหยังเพราะเราฉลาดแล้วก็รู้จักบัดคนไปก่อนเรายังบ่ได้รู้จักอิหยังเราไปนำหลังหมู่รู้จักงานละเอียดเบิดแล้วก็ขยันบ่ยากบอกอีก
แม่น หัวหน้าเพิ่น บางเทื่อหัวหน้าเพิ่นก็เลี้ยงเดะ
เออ เพิ่นก็แพงเฒ่าแก่ก็ดาย
โดย เพิ่นแพงเพิ่นก็เฮ็ดอิหยังเพิ่นก็ปันให้กิน
อืม
ก็เคยเคยอยู่ <laughs>
เคยเคยเป็นสาวเสิร์ฟอยู่
เคย เคยเป็นสาวเสิร์ฟ
อืมตอนนี้ก็มาเป็นอ่าสาวอั่นขุดดินปลูกผักก่อน
โดย ประมาณซาวห้าป
เอี อ ยี่สิบห้าปีแหละสิเฮ็ดจั่งเฮ็ดหยังบัดนี้
โดย ซาวห้าปีก็ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
ซาวปีหรือซาวห้าปีก็ยังบ่รู้เดะ
อืมเอาไปเรื่อยๆ
มีแต่อาชีพชาวนานี่แหล้ว
อืม
<laughs>
อาชีพชาวนา
โดย
ไปเฮ็ดนาอยู่ไสล่ะบัดนี้
รับจ้าง <laughs>
เอ อเออๆ
ชาวไร่ ชาวนา ชาวสวน
อืมจั่นล่ะพอเราเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปได้ตัวใดเราเฮ็ดบ่ได้เราก็บ่สามารถเฮ็ดได้
โดย
ตัวใดเราพอเฮ็ดได้สู้ได้เราก็สู้ไปเพราะว่าเราก็บ่มีไผสิสามารถแบบแนะนำเราตลอดหรอกต้องมีความคิดตัวเองนำ
เพราะ โดย เพราะว่าน้องเมย์นะ อ่า แบบน้องเมย์ก็ทุกข์มาแต่น้อย
อืม
แบบ อยู่ ม. หนึ่ง ม. สอง นั่นแหละ ไปหาเสิร์ฟอาหาร
อืม
ไปหา อ่า ส่งน้ำให้เพิ่น
อืมๆ
ส่งน้ำให้เวียดเดะ
อืม
เพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดเวียกนำ
อืม
ขนาดน้องเมย์ออกมาแล้วเพิ่นยังอยากได้อีกอยู่
โอ้
แต่น้องเมย์ก็ทนบ่ไหว
มันทุกข์บ่มันยาก
แบบ แบบมันเมื่อยเดะ
อืม
มันบ่ได้พัก
ไปตลอด
โดย
อืมตัวนั้นมันบ่ไหวตัวนั้นบ่มีแบบเวล่ำเวลาพักผ่อนเลยมันก็บ่ไหวเดะ
โดย ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำจนฮอดประมาณ
ยกน้ำนำแม่นบ่
สิบสองโมง โดย
อื
เสิร์ฟน้ำ
ม
เสิร์ฟน้ำไปให้แขก
อืม
มันก็บ่ไหวแหน่ แขกก็แบบ ก็หลายหลายแรง มีแต่เราคนเดียวเดะ
อืม อือๆๆๆ
เพิ่นน่ะบ่รับแบบคนหลาย เพิ่นรับแต่น้องเมย์ เพราะว่าเพิ่นแบบเห็นน้องเมย์
อืม
อั่น แบบขยันหั้นนะ
อือๆ
กวาดเรือนถูเรือนให้เพิ่น แล้วก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟใน ไปแบบขี่รถเพิ่นไปส่งน้ำไกลไกล
อืม
แถวในเมืองน้องเมย์ก็รู้อยู่ บ่อนไปส่งน้ำ
อืมยังจื่ออยู่คุมื้อนี้ก็
ไปตลาดนี่ เวียดนั่นแหละเอิ้นชื่อน้องเมย์
เออเพิ่นจื่อเนาะ
เป็นหยังเป็นหยัง
เออเอ้า สู้ไปล่ะเอ้ย
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดเวียกนำเอื้อยยี ก็
อืม
บ่ได้ไป เราว่าให้เพิ่นหาคนใหม่ซะ
อืมเพิ่นท้วงเจ้า
โดย คิด คิด เลาคิดฮอดเจ้าเดะนะ
<laughs> เพิ่นคิดฮอดคิดถึงเพิ่นเคยใช้เคยหยังใช้งานเราเด้
โดย
อ่ะแนวใดก็สู้ต่อไปคือเก่าอีหล่าเอ้ยเฮ็ดคือเก่าเนาะเอาจั่งใดคลิปนี้ก็ทางเอื้อยก็สิได้ไปเวียกไปงานกับแม่บุญแล้วบัดนี้พู้ทางบ้านป้านางว่าซั่นสิได้ไปกับเพิ่นเป็นหมู่เป็นคู่เพิ่นเนาะเอาจั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนอ่ะสบายดีล่ะ
โดย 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 สบายดี
โดย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็โอ้ลมหรือว่าดินน้ำน้องเมเนาะส่วนน้องไม้เพิ่นก็ได้เมื่อบ้านเมื่อซองหรือว่าอยู่นำแม่เฒ่าพ่อเฒ่าคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่แต่กับอ่าอยู่แต่น้องเมย์เพิ่นคนเดียวมื้อนี้เนาะ เอาจังไดคลิปนี้พ่อพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี